เตรียมพบกับ Mi MIX Flip สมาร์ทโฟนจอพับได้แนวตั้งใหม่จาก Xiaomi นะครับ มาพร้อมกับจอนอกที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่กว่าคู่แข่งในท้องตลาด และได้ชิปเซ็ตระดับเรือธง Snapdragon แปด Gen สาม แถมยังได้เลนส์กล้องของ Leica Summilux มาด้วย โอ้โห Xiaomi นี่ถือว่าก้าวเข้าสู่วงการสมาร์ทโฟนจอพับได้ช้ากว่าเพื่อนเลยนะครับ แต่ล่าสุดครับได้มีการเปิดตัวนะครับ แล้วก็โชว์ดีไซน์เครื่องจริงของ Xiaomi MIX Flip อ่านะฮะ เป็นมือถือจอพับตัวเล็กรุ่นแรกของแบรนด์ Xiaomi นะครับ เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยจัดมาแบบสเปคเต็มๆ เพราะว่ามาทีหลังก็ต้องมาข่มคู่แข่งที่มาก่อนหน้านี้กันหน่อยนะฮะ เริ่มต้นจากจอแสดงผลด้านนอกใหญ่ที่สุดตอนนี้นะครับ เรียกว่า สี่จุดหนึ่ง นิ้วนะฮะ เฉือนเจ้าตลาดอย่าง Honor และ Motorola ไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นิ้ว <laughs> เรียกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็ถือว่าใหญ่กว่านะครับ แล้วโหแสดงว่าคือดูจากลักษณะจอนะครับตอนนี้นะฮะ คือไม่ได้มีการเว้นแผงกล้องแล้วนะครับ เอาเลนส์กล้องหลังเนี่ยนะฮะแปะลงไปบนจอเลยนะฮะ แล้วจอก็ลามไปตามซอกตามมุมของทุกพื้นที่ เต็มพื้นที่ของฝาด้านหลังเลยนะฮะ เรียกว่าเต็มพื้นที่ แล้วยังได้จอความละเอียดสูงด้วยนะ หนึ่งจุดห้า เค พื้นที่เล็กๆแค่ สี่ นิ้วเนี่ยแต่จอ หนึ่งจุดห้า เค นะครับ ก็คือละเอียดมากๆนะครับ แล้วก็ความสว่างสูงสุด หนึ่งพันหกร้อย นิต ใช้กระจก Dragon Crystal Glass ฝาหลังมีลวดลายคล้ายวัสดุผ้าลายตาราง หรือว่าพวกคาร์บอนเคปลานะครับ ได้ขอบเฟรมเงางามตามสีเครื่องนะครับ ถึงแม้ว่านี่จะเป็นมือถือครั้งแรกของมือถือจอพับของ Xiaomi นะครับ แต่ Xiaomi ก็ใส่ฟีเจอร์ใหม่ๆมาเพื่อแข่งกับคู่แข่งด้วยเช่นกัน อย่างเช่น ไม่ต้องกางจอออกเลยครับ เวลาคุยโทรศัพท์ครับ สามารถพับจอแบบนี้แล้วเปิดปัดรับสายจากจอนอกได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า Xiaomi ใส่ไมโครโฟนพูดและไมโครโฟนฟังไว้ตรงจอนอกเลย ทำให้สามารถยกทั้งๆที่มันพับอยู่ยกขึ้นมาแนบหูแล้วคุยได้เลย เออ เอ๊ะ ผมไม่รู้ว่ายี่ห้ออื่นทำไม่ได้เหรอ ต้องกางออกมาใช่ไหม เออ รุ่นนี้ทำได้เฉยเลยนะฮะ แถมยังแบ่งหน้าจอเป็นสองส่วนก็คือ Multi Window นะ อันนี้ก็คล้ายๆกับเจ้าเดิมที่เขาทำอยู่นะครับ พิมพ์แชทตอบผ่านจากจอนอกได้อ่านะฮะ ก็พยายามทำกันเข้าไปนะครับ แล้วที่สำคัญคือรุ่นนี้จะได้เลนส์กล้องสุดพรีเมียมจาก Leica ครับ นั่นคือ Leica Summilux เลย สุดๆเลยนะฮะ ชิปเซ็ตก็ระดับเรือธงครับ Snapdragon แปด Gen สาม นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เยอะมากครับ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์โห คือจัดพื้นที่ในตัวเครื่องได้ดีมากๆนะครับ ใส่ทั้งชิปตัวใหญ่ตัวท็อปสุด แล้วก็จัดแบตเตอรี่มา แล้วก็ใส่เลนส์มาอีก ทีนี้หลายคนตั้งคำถามเลย จัดมาเต็มขนาดนี้ ราคาเท่าไหร่ครับ Xiaomi MIX Flip นะครับจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในจีนวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับในประเทศไทยเนี่ยต้องรอ แต่เราสามารถรอและลุ้นได้เลย เพราะว่ามีข่าวเพิ่มเติมมาว่าตอนนี้นะครับตัวเครื่องเนี่ยได้ผ่านการตรวจรับรองจากกสทช.เรียบร้อยนะครับเรียกว่าลงสนามตลาดไทยแน่นอน รอดูแล้วว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่นะครับน่าสนใจมากๆ แล้วก็รอดูว่าจะราคาเท่าไหร่ ราคาเนี่ยจะต้องสู้กับคู่แข่งที่มีอยู่เดิม Xiaomi ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่าจัดสเปคมาแบบเต็มๆ ถ้า Xiaomi สามารถควบคุมราคาให้ราคาดีกว่าคู่แข่งได้ เราก็จะมีศึกสมาร์ทโฟนจอพับได้ที่แข่งขันกันอย่างเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆ ใครอยากใช้จอพับของ Xiaomi รอเลยครับ Xiaomi MIX Flip